Hello I'm Andrew Biggs and this is The Big Story สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันอาทิตย์นี้ครับท่านผู้ฟังพร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษไหมวันนี้เราจะเดินทางไปที่แคลิฟอร์เนียครับเป็นรัฐของสหรัฐอเมริกาแล้วก็พบกับรถชนที่น,นู้นตาผู้ฟังครับรถชนก็ไม่ใช่เรื่องตลกนะแต่ว่าในคราวนี้ถามว่ามันตลกไหม ไม่น่าจะตลกแต่ว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นมากกว่าเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับรถมอเตอร์ไซค์และ,ะรถะรถยนต์นะครับซึ่งชนกันบนถนนนะครับบนไฮเวย์ครับถนนหลวงทางหลวงของแคลิฟอร์เนียเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับทุกวันก็ต้องมีรถชนอยู่แล้วคนก็ประมาทหรือขับรถแบบ ไม่ถูกต้องแต่เหตุผลสาเหตุของรถชนนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะว่าปกตินะถ้าถามว่ารถชนมันเกิดจากอะไรหนึ่งคนขับเมาสองคนขับซิ่งสามมีอะไรอุปัรรคกใช่ไหมบนถนนนะครับบางครั้งก็เป็นสัตว์ใช่ไหมครับในกรณีนี้นะครับในข่าวนี้ที่เราพูดถึงครับก็เป็นสัตว์นะครับแต่ว่ามันจะเป็นสัตว์ที่เราคิดว่าไม่น่าจะ ทำให้เกิดรถชนบนทางหลวงสัตว์นั้นคืออะไรครับแมงมุมใช่ครับแมงมุมที่กำลังข้ามถนนทำให้รถชนนะครับซึ่งทำให้คนขับมอเตอร์ไซค์ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับที่แคลิฟอร์เนียปัญหาก็คือเขาบอกว่านักท่องเที่ยวจากสวิตเซอร์แลนด์นะสองคนเ,เขากำลังขับรถอยู่ ที่อเมริกาแล้วเขาเห็นแมงมุมบนถนนกำลังเดินเข้าไปเดินข้ามเขาก็เลยเบรกกระทานหันปัญหาก็คือมีคนขับมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านหลังเขานะครับแล้วก็ชนท้ายนะของสองคนนี้เป็นชาวแคนาดา24ปีครับแล้วคนขับมอเตอร์ไซค์คนนี้ก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลครับแล้วตอนนี้เขาไม่แน่ใจว่าอาการเป็นยังไงบ้าง แต่ที่ตลกก็คือตำรวจพอให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าแมงมุมทำให้รถชนทำให้เกิดรถชนที่ที่ถนนน,นี้ที่แคลิฟอร์เนีย mm. เขาบอกว่าส่วนแมงมุมก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่ได้รับบาดเจ็บนี่คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่2ของเราใน Big Story วันอาทิตย์นี้ครับรถชนเกิดจาก แมงมุมครับมันเป็นแมงมุมเอ่อทารันชูล่าครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเราคุยเราเริ่มต้นกับคำศัพท์แมงมุมก่อนอันนี้คือสไปเดอร์ S P I D E R ครับเป็นสไปเดอร์เป็นสัตว์ที่ผมเองก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับสไปเดอร์ spider. เห็นแล้วก็ยีอ่าประเภทของอ่แมงมุมนี้ครับก็คือ t ารัน t ูล่า เป็นรู้สึกมันเป็นทับศัพท์นะของภาษาไทยครับเมื่อสักครู่นี้ผมแอบไปเปิดดิกเดอะบิ๊กดิกชันนาไปดูนะครับเขาบอกว่าทา r a n t ูล่าอันนี้ก็เป็น Tarantula ของภาษาอังกฤษนะครับก็เป็นแมงมุมที่มีพิษนะแล้วก็มันตัวใหญ่ด้วยมันต้องใหญ่ขนาดขับรถก็มองเห็นแล้วก็มองเห็นแลบรกเบรกแล้วรถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังขับ ด้านหลังนะครับก็ชนและเขาส่งไปที่โรงพยาบาลนะครับในที่สุดก็แม่งหมุมไม่ได้รับบาดเจ็บคำศัพท์แรกที่เราต้องรู้จักอย่างที่พอมบอกเมื่อสักครู่นี้ครับก็คือ Spider แต่เขาใช้คำว่า Tarantula ด้วยครับมีทั้ง Spider และ Tarantula ครับเขากำลังข้ามถนนในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไรนะครับสำหรับข้ามถนนที่เราใช้มากที่สุดก็คือ to cross the road C R O S, S and then the road ถนนนะครับรถชนในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรมี2องคำที่เราต้องรู้จักคำแรกง่ายๆครับก็คือ crash C R A S H car crash ในภาษาอังกฤษก็คือรถชนนั่นเองครับไม่มีอะไรยากออกเสียงว่า crash มันมี C C R ครับก็เลยออกเสียง crash ย่าออกซิเจเป็น Cash Cash เพราะว่า c แ s h แล้วก็ฟังเหมือนเงินสดนะอย่าใช้คำว่า Clash C L A S H เพราะว่านี้ก็แปลว่าปะทะนะไม่ใช่ชนสองฝ่ายปะทะกันแต่ว่าทีนี้ก็เป็นรถชนก็ใช้คำว่า car crash อีกคำหนึ่งที่เขาใช้ในข่าวนี้ด้วยนะครับก็คือ collision C O L L I S, s I O N 2อ,อย่าง2ส,สิ่งหรือ2อ,อย่างที่ชนกันก็เป็น collision มามาจากเกลีย collide ครับ c o l l i d e ครับเคยได้ยินไหม collide ครับ collide ในภาษาอังกฤษก็คือชนกันคำนามก็คือ collision สรุปว่า2องคำที่เราต้องจำเอาไว้สำหรับคำว่าชนก็คือ collision และ Crash แต่ผมว่า Car Crash เออเป็นสิ่งเป็นเป็นอันที่เราใช้มากที่สุดครับคนที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับในภาษาอังกฤษก็เป็น Motorcyclist เราต้องมี c y c l i s t ตอนท้ายเข้าไปที่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลก็เป็น Hospital เพื่อการรักษาในภาษาอังกฤษการรักษาก็คือ Treatment ครับ t r e a t m e n t treatment ครับแล้วนะเวลาเราพูดถึงอาการนะครับเราใช้คำว่า condition c o n d i t i o n ครับ condition ก็คืออาการอันนี้คือคำศัพท์หลักที่เราใช้ในข่าวนี้ครับเกี่ยวกับรถชนที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกามันเกิดจากการที่คนขับรถ มองเห็นแมงมุมกำลังข้ามถนนก็เลยเบรกแล้วมอเตอร์ไซค์ก็ชนท้ายเลยครับเบรกทำไมนะเราพักกันสักครู่ครับกลับมาคุยกันนะครับผมจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษ A tarantula crossing the road caused the collision that left a motorcyclist in hospital in California. Two tourists from Switzerland braked abruptly to avoid killing the spider after seeing it crossing the highway in the Death Valley National Park on Saturday. A 24 year old Canadian man on a motorbike then crashed into the back of the couple's rented car. The motorcyclist was taken to hospital for treatment. His condition was not known. The spider walked away unscathed, police said. จอบข่าวนะครับเกี่ยวกับรถชนที่เกิดขึ้นจากแมงแมงมุมนะครับประโยคสุดท้ายนั้นก็เป็นประโยคที่ตลกนะครับเพราะว่าตำรวจบอกว่า the spider walked away unscathed แมงมุมก็ได้เดินออกไปโดยไม่ได้รับบาดเจ็บครับอันนี้คือความหมายของ unscathed ผมสะกดให้ครับ u n s c a t h e d unscathed ในภาษาอังกฤษก็คือไม่ได้รับ มันคล้ายๆกับ uninjured ครับเคยได้ยินคำศัพท์นี้ไหมครับคล้ายๆกันเลยเรามาดูทีละประโยคครับ a tarantula crossing the road ก็คือแมงมุมประเภทพันพันตารันตุลา crossing the road ซึ่งกำลังข้ามถนน caused a collision ทำให้เกิดการรถชน cause ในภาษาอังกฤษก็คือก่อให้เกิดครับ cause A collision, a, collision, a collision that left a motorcyclist collision. in hospital in California. Sing, <laughs> tum motorcycle. You rat California. In California. Now, two tourists from Switzerland, Goku <laughs> Switzerland, braked abruptly. Okay, break, ในภาษาอังกฤษ, B R A K E, Goku got break. กดคันเบรคแล้วครับที่ที่รถของเขา abruptly คำศัพท์นี้น่าสนใจมากครับ a b r u p t ครับ abrupt ในภาษาอังกฤษแปลว่าฉับพลัน abruptly ตอนท้ายต้องเติม l y ก็คือทันทีกระทันหันก็คือ abruptly two tourists from Switzerland braked abruptly ก็คือนักท่องเที่ยวสองคนจากสวิตเซอร์แลนด์ได้ใช้เบรก อย่างกระทานหัน to avoid killing the spider เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงฆ่าแมงมุม after seeing it crossing the highway หลังจากที่เขามองเห็นมันข้ามทางหลวง in the Death Valley National Park ในอุทยานแห่งชาติ Death Valley ครับ on Saturday เมื่อวันเสาร์ที่แล้วเขาจะมองเห็นได้ยังไงนะท่านผู้ฟังนะไม่เข้าใจเลยตัวเล็ก A 24-year-old Canadian man on a motorbike ก็คือผู้ชายจากแคนาดาอายุ24ซึ่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ then หลังจากนั้น crashed into the back of the couple's rented car ได้ชนท้ายของรถเช่าของสองคนนี้ couple ในภาษาอังกฤษครับก็คือสองคน c o u p l e ครับส่ว so, น rented car ก็คือรถเช่าครับ รถที่มาเช่าอยู่ครับเพราะว่า Rent R-E-N-T แ e ปลว่าเช่า The motorcyclist was taken to hospital for treatment โมอโเตอร์ไซค์ก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลนะครับเพื่อที่จะรักษา His condition was not known สภาพของเขาอาการของเขาเขาไม่แน่ใจในที่สุดเขาบอกว่า The spider walked away unscathed Police said แมงมุม ได้เดินออกไป to walk away จากอะไรบางอย่างก็คือได้เดินออกจากสถานที่นั้น unscathed โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ c ลิเ i ตตำรวจบอกนี่แหละข่าวทั้งหมดเลยครับทีเ่เกี่ยวข้องกับแมงมุมนะครับที่ก่อให้เกิดรถชนผมมีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านช้านะครั้งนี้หวังว่าทุกคนจะได้เข้าใจนะ Are you ready Let's go A tarantula crossing the road caused a collision that left a motorcyclist in hospital in California. Two tourists from Switzerland braked abruptly to avoid killing the spider after seeing it crossing the highway in the Death Valley National Park on Saturday. A 24 year old Canadian man on a motorbike then crashed into the back of the couple's rented car. The motorcyclist was taken to hospital for treatment. His condition was not known. The spider walked away unscathed. Police said. จบครับถ้าผู้ฟังครับเมื่อกี้ผมอ่านช้านะต่อไปนี้ผมจะอ่านอีกรอบหนึ่งแต่ผมจะอ่านเร็ว uh, ไม่ต้องกังวลว่าไม่เข้าใจทุกคำหรือกลัวว่ามันเร็วฟังไม่รู้เรื่องแค่จับคำที่เรารู้ก,ก็พอครับแต่ผมจะอ่านแบบธรรมชาติเร็วครับ Are you ready? Let's go. A tarantula crossing the road caused the collision that left a motorcyclist in hospital in California. Two tourists from Switzerland braked abruptly to avoid killing the spider after seeing it crossing the highway in the Death Valley National Park on Saturday. A 24 year old Canadian man on a motorbike then crashed into the back of the couple's rented car. The motorcyclist was taken to hospital for treatment. His condition was not known. The spider walked away unscathed. Police said. จบครับเร็วไหมจับไหมผมเชื่อว่ามันต้องจับบางคำนะครับอาจจะไม่ใช่ทุกคำนะเพราะว่ามันเร็วจริงๆแต่อันนี้ก็คือวิธีที่จะฝึกภาษาอังกฤษนะครับการอ่านอาจจะฟังช้าฟังเร็วเข้าใจคำศัพท์ที่พูดถึงในที่สุดและทักษะการฟังจะดีขึ้นนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ที่เว็บไซต์ของผมครับ andrewbiggs. com A N D R E W B I G G S. com ครับก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็เห็น biggs story ด้านล่างครับก็ฝั่งอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็มี ABA on demand ของเราด้วยนะครับถ้าอยากจะเก่งภาษาอังกฤษนะครับสมัครเป็นสมาชิกของเราครับรับลองจะสนุกครับกับการเรียนภาษาอังกฤษ up one, Have a wonderful Sunday, what's left of it. We'll see you next week on The Big Story. Goodbye.